MCHOICE and Mint Award นะครับผม
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับผม
MCHOICE and Mint Award 2025 เอ๊ะ เอาใหม่ไหม นี่แหละ อันนี้ดีแล้วจริงเหรอ
เย้
มา
มาอีกแล้ว
สวัสดีครับนี่กลับมา M Choice โอ้มาถึงมีกล้องเลยครับผมวันนี้เป็นเช้าที่สดใสครับอยู่กับพี่มีนครับเดี๋ยวพี่มีนพูดให้ฟัง
สดใสมาก วันนี้ก็มีจัดบูธแล้วก็ไปบูธ It's Skin นะครับ
วันนี้นะครับผมโอ้อยู่กับงาน MCHOICE and Mint Award นะครับผมก็เป็นงานที่จัดทุกปีนะครับแล้วก็เป็นงานแห่งปีเรียกว่าน้องๆหลายคนก็มีหลายหน้าที่หลายภารกิจนะครับถ้าเกิดแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะไป
บูธของซิโค้ดไปบูธ It's Skin มีเดินแบบ
มีเดินพรม เท่านี้พอครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนปาร์ตี้เลยดีกว่าครับบ๊ายบาย เอายัง
มีคนในอวดกัน
อันนี้เป็นรุ่นที่ยังไม่ผ่าน QC ก็เลยเบี้ยวไปนิดนึง มันต้องมาตรงนี้ อันนี้ไม่ตัวเดียวโทษที sorry นะแก
Edition
อันนี้จะแม่งจะไปตรงจักรแล้อยู่แล้วอะเนี่ยหนีบแล้วหายเลย อันนี้ข้างหลัง ความหมายของซิโค้ด
อ๋อ ความหมายเหรอคะเนี่ย
นี่สมองนี่คิดเลยคิดเองงั้นเดี๋ยวเราไปเจอในงานดีกว่าว่าน้องๆคนอื่นจะเป็นไงบ้างนะครับ ใช่แหละบ๊ายบาย
พี่เจ
Welcome พิสิทธิ์พล
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ station แต่งหน้าทำผม เดี๋ยววันนี้แต่งหน้าทำผมเสร็จเนี่ย เราจะยุ่งทั้งวัน เดี๋ยวจะต้องไป ซ้อมเดิน แล้วก็เปลี่ยนชุดไปบูธมามิ แล้วก็ขึ้น ร้องเพลงสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนชุดเดินพรม
ร้องกี่เพลง
ร้อง3เพลง
เฮ้ย
แล้วก็จะมี เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษด้วย อยากให้ทุกคนลองติดตาม
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
มายืน
มีอะไรหรือเปล่า
ตามพี่แม็กไปซิ
อันนี้ร้านของ พี่ก้องเหรอว้าย แน่นสิ
ก็เดี๋ยวจะไปบูธ It's Skin นะครับผมแล้วก็จะต่อด้วยบูธอาร์เทมิสครับผมแล้วผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บูธครับ
อุ้ย react เห็นพี่มีน
หล่อลอยอ่ะ หล่อลอยมาก tie-in เวอร์
<laughs>
หล่อลอย
นะฮะน้องมีนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับก่อนอื่นนะฮะเฮ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Yeah, I got a situation. You can tell me if I'm right or wrong. She's quite the sensation, but the list goes on. Touching on her tattoos while she does coke in the bathroom.
กับเอ็มชอยเชนีทั้งบอกคนน้องแซมเลออนไทยพีติวเตอร์และน้องแบน เสียงมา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 
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.
เป็นไงบ้างทำอะไรต่อ
mini vlog mini vlog
เหลืออะไรบ้างเราอ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่นั่งรอครับ แล้วก็เตรียมไปเดินแบบตอน5 โมงตอนนี้เป็นเวลา3:55ครับ
แล้วเพื่อนไปไหนหมดแล้วเพื่อน
เพื่อนตอนนี้ก็มีพี่แซมที่นั่งแต่งหน้าเบนเตอร์ยังอยู่ในส่วนคนที่เหลือไปถ่ายรูปครับ
เปลี่ยนลุคอยู่ตอนนี้
ใช่เป็นลุคอยู่ส่วนพี่เลกำลังทำ challenge อยู่ไม่บอกว่า challenge อะไรต้องรอติดตามครับใน TikTok
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน อะไรนะบอกแล้วผมเลยนะ
เดี๋ยวต้องไปติดตาม
ใช่ต้องไป
ติดตามที่ไหน
M Choice Music เดือด เตียติดพี่แม็กเลย
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้
เอ้ย
ตอนนี้นะฮะผมเราได้ทำการแต่งหน้าเรียบร้อยทำผมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะรอเดินพรม
เราเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
มีหมวกด้วย หลุดปะหลุดปะจะหลุดปะ
เราเดินเฉยๆไงเราเดินหล่อๆวันนี้เราลอยเลย
จะหลุดไหม
ก็ไม่หลุดเพราะเราลอย
ใช่
ไหนลองขยับลองขยับ เฮ้ย
เป็นไงน่ากลัวอยู่นะที่ให้ขยับไปกันน่ากลัวอยู่
สวัสดีทุกคนหน่อยเฮ้ย
อันนี้น้องชื่ออะไรครับ ไม่ได้ตื้อ
มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมา หา
<laughs>
มึง
อะไรเนี่ยไม่ได้สักอย่าง
เออไม่ได้อย่าง5 4 3เอาวันนี้มาทำอะไร
มาเดินพรมครับผม
ได้เกียรตินะครับผมจากทาง MCHOICE และ Mint Awards นะครับ
ครับผม
ได้รางวัลอะไรครับปีนี้
รางวัลนะครับรางวัลเล่นเกมดีเด่น ไม่มีใครเล่นเยอะเท่าผมแน่นอน
4 คูณ 100
ไม่มีใครเล่นเยอะเท่าผมแน่นอน
แน่นอนถูกต้อง
ปีนี้ฮะใน rank ก็ปาไปแล้วเกือบ1,000 เกมครับ
ใช่แล้วก็ติด top 1ของประเทศไม่ top เท่าไหร่
0.5
0.5 ของประเทศนะครับผมยังไงฝากติดตามเซฟด้วยนะครับไม่ใช่เซฟธรรมดาเซฟและน้องฟรัง ฟังอยู่ไหนปัญหาหาฟังไม่เจอ
ยังไม่เสร็จหรอ พี่ป๊อปแซมหลับไปหรือยัง
หลายทีแล้ว
พี่เพชรทักทุกคนหน่อยเร็วยังไม่ทักใครเลย
สวัสดีครับ ไม่ได้ตอนนี้
ทักคนดูหน่อย
สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับเช็คอิน วันนี้ภารกิจมาให้กำลังใจน้อง
เดินกับใครเดินกับใครพรมแดง
ๆเดินคนเดียวครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ครับ
มา วันนี้สีอะไร วันนี้สีเหลืองเพราะอะไร
ใช่ เพราะวันอาทิตย์
สีเหลืองคือ
วันอาทิตย์
ไม่สีเหลือง
yellow
ใช่ อีโต้ไม่มีเพราะอะไร MCHOICE Mint Award นี่คืองานที่ปลอดภัย
มีแสงสีเสียงเยอะที่สุดดาราเมืองไทยเยอะที่สุดช่างแต่งหน้าทั้งประเทศหอบตัวกันมาที่นี่เพื่อแต่งหน้าศิลปินทั้งหลาย
ที่แฟนๆรออยู่ข้างนอก
พูดตามพี่หน่อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็
แชร์เป็นกำลังใจ
กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนตัดคลิปด้วยครับ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์
กด Subscribe
คอมเมนต์และกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่คนตัดด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ไป
เอ้ยเซฟ
สังคมมอมเมาสุด
อย่านะอย่าให้มีครั้งที่สอง
ถ้าเกิดมีครั้งที่สองอ่ะ
ก็ไม่ควรมีครั้งที่สาม
ถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ นี่นะครับผมน้องฟรังของเรานะครับผมก็เลือกกันได้เลยครับว่าจะเป็นเซฟฟังหรือฟังเซฟ
เอ้า
อันนี้เดินคนละงานครับอันนี้มาเจอกัน
แวะมากินข้าวฟรีครับ
ถูกมีส่งไหมเนี่ยนี่มีส่งมีส่ง
ขอบคุณครับ
ใครอนุญาตให้ไปที่อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปหรือไงอ่ะไปรบกวนที่อื่นต่อไป
มันยาวดิครับมันยาว
ยาว ของฝั่งนักกอล์ฟ
สวัสดีครับ ครับก็ Masterpiece นะครับ Out Now นะครับทุก Streaming Platform นะครับแล้วก็มี Dance Performance ออกมา แล้วเขาก็ไปเลยนะ
เดี๋ยวเรามีแขกสุดพิเศษ
เฮ้ยสวัสดีครับ
นี่ครับผมเราได้คุยกับไอรอนแมนแล้วครับวันนี้ครับครับผมไม่น่าจะเป็นเกียรติจากทางมาเวลมากนะฮะที่มาร่วมงานเฮ้ยเดี๋ยว ลุกมาขึ้นมาครับผมก็พี่ปอนของเรานะครับผมสวัสดีครับมาด้วยสภาพที่เกินร้อยเกินร้อยเกินร้อยแน่นอน
น้ำหนักนะครับ
มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมยังไงฝากให้กำลังใจปอนด้วยนะครับผม
ไปทำท่าอะไรตอนเดินลงไป ปึ๊บจังหวะแรกนั่งก่อนปึ๊บอ่ะจังหวะสองปึ๊บแขนขึ้น อันนี้ อยู่ตรงไหนแล้ว
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนนะ
ตอนต้นเลยเหรอ
แล้วก็ไปกลางมาปุ๊บก็แบบ
ลงมาอีก
อันนี้คือเทคนิคอะไรคะ
ขาอยู่
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
เจอกันครับทุกคน
มีนัดหน้ากันนะ
มา1 2 3
อะไรครับเนี่ยไป
ครับเดินเองเดิน
ไปเร็วนาย
กับพี่ก้องและพี่ป้องเลยฮะ
I felt like it was just yesterday that I called Soria and asked her.
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเริ่มเดินแบบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสู้ สู้ให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะมาเช้าขนาดไหนทุกคนต้องสู้ สู้นะครับ
Ever since you came along, Knew there's something I was missing ใจที่เคยอยู่ตัวคนเดียวไม่เคยเป็นไร Oh baby, you're a masterpiece, you a work of art นั่งมองเธอจนลืมเวลา 'cause you light up my heart. Yo, from the leader pieces by pieces, she's better than all the pieces. I got a secret not for you to see, but please to listen, Jesus wanna tell something.
มันสร้างตัวละครแล้วมันโคตรจะลงตัวเหมือนจมูกส่งไปตาส่งไปปากมันรวมเหมือนได้ชัดอยู่คนเดียวทำไมหน้าคนนั้นมัว Your work of art is the heaven for sure.
ก็ถูกคว่ำ
เกือบลื่น
ไอ้ masterpiece ยอดครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ เกือบลื่นเลยอ่ะ
ครับผมก็ปิดคลิปเวอร์ชัน1นะครับผม คือถ้าเกิดไม่มีใครปิดคลิปแล้วก็จะใช้คลิปเรา ให้มันรู้ซะบ้าง
แต่ถ้ามีไปเจอกันที่เวอร์ชัน2
เพราะฉะนั้นดูคลิปเราไปก่อนนะครับ
เวอร์ชัน1
ครับผมก็วันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมกับการ MCHOICE Mint Award นะครับผมก็นี่โหสนุกมากๆนะครับมีน้องๆหลายคนมานะครับยังไงให้กำลังใจน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะ งานต่อไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อันน่าโอ้โหเป็นนี่หว่าโอ้จะได้
ซ้อมมาตั้งนาน
ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับผมไป
เวอร์ชัน2ครับ
เฮ้ยพอ
ครับเวอร์ชัน2นะครับครับผม
ครับพี่แม็ก
ปิดคลิปเวอร์ชัน2ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เวอร์ชัน3ปิดคลิปแบบไม่ซ้ำใครอ่ะกลับบ้านดิเฮ้ย
ปิดคลิปเวอร์ชัน
after ดิเฮ้ย
แค่นี้นะ
ปิดคลิปเวอร์ชันที่ 5 ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นงานจนจบงานเลยนะครับผมก็เราเจอกันปีหน้านะครับ
ปิด vlog เวอร์ชันที่ 6 เวอร์ชันที่ 6 MCHOICE and Mint Award 2025
เอ๊ะ
อะไรไหมนี่แหละอันนี้ดีแล้วจริงเหรอ
ปิดคลิป
น้องผมปิดให้นะ
ไปครับ
ปิดคลิป